การวิจัยเรื่องการพัฒนาชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217
หัวข้อที่ 1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ชาติ 2560 กล่าวว่า คนทุกช่วงวัยมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม จริยธรรม และนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีตัวชี้วัดที่สำคัญ ครูบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมพัฒนาในเรื่องการสร้างเสริมคุณภาพชีวิต ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ผู้เรียนทุกระดับการศึกษามีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความตระหนักในความสำคัญของการดำรงชีวิต ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้น และสถาบันอุดมศึกษาที่ติดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียวของโลกเพิ่มขึ้น หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ได้กำหนดประสบการณ์สำคัญที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม ประสบการณ์สำคัญ เป็นการสนับสนุนให้เด็กมีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวในชีวิตประจำวัน ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ และปรับตัวอยู่ในสังคม เด็กควรมีโอกาสได้เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เด็กวัยเดียวกันหรือต่างวัย เพศเดียวกันหรือต่างเพศอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการระบุสภาพที่พึงประสงค์ไว้ในมาตรฐานที่ 7 และธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย ตัวบ่งชี้ที่ 7.1 ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สวนี จันทีกล่าวว่า การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนาน และก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด รวมทั้งต้องมีการกระจายการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างทั่วถึง สภาพปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเสื่อมโทรมากขึ้น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงมีความหมายรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ด้วยการคัดแยกขยะ ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งในกระบวนการลดปริมาณขยะมูลฝอย และเป็นตัวการของปัญหามลพิษของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ขยะมูลฝอยที่เกิดจากการละเลยการคัดแยกขยะในชีวิตประจำวัน สามารถแยกออกมาเป็นขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย เป็นการกำจัดขยะให้ถูกต้องได้อย่างถูกวิธี ภาวินี กาญจนาภากล่าวว่า ปัญหาขยะก็เป็นมลพิษที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ระดับโรงเรียน เพราะการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางและการไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้งของเด็ก การเก็บขยะให้หมดจึงเป็นปัญหาสำคัญของโรงเรียน หากเก็บขยะไปไม่หมดขยะก็จะสะสมเริ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ตามสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการหมักหมมและแพร่กระจายของเชื้อโรค ทำให้ส ถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน เกิดลักษณะเสื่อมโทรมสกปรก อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังชุมชนและสังคมในอนาคต ซึ่งผู้วิจัยสนใจในเรื่องปัญหาของขยะจึงได้ทำการศึกษารายงานการประเมิน คุณภาพภายในสถานศึกษาระดับประถมวัยประจำปีการศึกษา 2561 ของโรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 พบว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยใช้กิจกรรมการแยกขยะได้คะแนนประเมินน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับพฤติกรรมด้านอื่น ๆ ซึ่งพฤติกรรมได้คะแนนน้อยที่สุดคือ การแยกประเภทขยะ ได้แก่ ขยะเศษอาหาร ขยะมีพิษหรืออันตราย ขยะทั่วไป และขยะรีไซเคิล นอกจากนี้ผู้วิจัยได้ทำการสังเกตและสัมภาษณ์ครูผู้สอนชั้นอนุบาล 3 พบว่า การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เน้นวิชาการมากเกินไป ไม่เน้นหลักการปฏิบัติและการลงมือทำ ทำให้เด็กขาดประสบการณ์การแยกประเภทขยะ อัญญารัตน์แสงสดี กล่าวว่าได้แก้ปัญหาโดยการใช้การจัดการการเรียนรู้แบบโครงการ คือการนำชุดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้กิจกรรมการแยกประเภทขยะเป็นกิจกรรมเชิงปฏิบัติ ที่มุ่งเน้นให้เด็กมีส่วนร่วม และลงมือทำได้ด้วยตนเอง เพื่อให้เด็กสามารถแยกประเภทขยะในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง จากเหตุผลและความสำคัญดังกล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217 โดยให้เด็กปฐมวัยมีความสามารถทางการคัดแยกประเภทขยะที่ดียิ่งขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
2นะคะคำถามเกี่ยวกับการวิจัย ข้อแรกนะคะ ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะนะคะ มีประสิทธิภาพหรือไม่ค่ะ 2 พฤติกรรมการแยกประเภทขยะหลังใช้ชุดกิจกรรมสูงกว่าก่อนใช้ชุดกิจกรรมหรือไม่ 3 ความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อชุดกิจกรรมนะคะ อยู่ในระดับใด 3 วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1 เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Project Approach 2 เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมการคัดแยกประเภทขยะก่อนและหลังการใช้ชุดกิจกรรม 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะ 4 นะคะ สมมติฐานการวิจัย ข้อแรกชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงการนะคะ มีประสิทธิภาพ 75.00 ทับ 75.00 2 นะคะ พฤติกรรมการแยกประเภทขยะนะคะ โดยใช้ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์นะคะ หลังใช้ชุดกิจกรรมสูงกว่าก่อนใช้ชุดกิจกรรม 3 ความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะนะคะ อยู่ในระดับมากขึ้นไปค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ จะเป็นกรอบแนวคิดค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ ก็คือชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการนะคะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ จะมี 2 ข้อด้วยกันก็คือข้อแรกนะคะ พฤติกรรมการแยกประเภทขยะของเด็กปฐมวัยค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะ จะเป็นความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยค่ะ
แบบแผนการวิจัย แบบแผนการทดลองกลุ่มเดียว มีแบบสังเกตก่อนเรียนและแบบสังเกตหลังเรียน
ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรคือนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 ห้องเรียนจำนวน 40 คนค่ะ ส่วนกลุ่มตัวอย่างนะคะ จะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 20 คนนะคะ โดยได้เลือกการเลือกแบบเจาะจงค่ะ หัวข้อที่ 8 นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1 นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงการ Project Approach โดยได้ใช้ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 1 แผนค่ะ 2 นะคะ ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะ 3 นะคะ แบบสังเกตพฤติกรรมการแยกประเภทขยะของเด็กปฐมวัย จะมีตั้งแต่ก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้จะประกอบด้วย 3 หัวข้อก็คือ 1. ทิ้งของลงถังขยะได้ลงที่ 2 นะคะ ก็คือการแยกประเภทของถังขยะได้ 3 การกำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ แบบสอบถามความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะ ประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach นะคะ โดยมีด้วยกันทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ก็คือด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะ ด้านที่ 3 ด้านประโยชน์ที่จะได้รับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
หัวข้อที่ 9 นะคะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ
1นะคะก็คือการหาค่าความสอดคล้องเชิงเนื้อหา หรือเรียกว่า IOC ของแผนการจัดการเรียนรู้ ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะ ประกอบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงการนะคะ ตามสูตรดังต่อไปนี้เลยค่ะ ซึ่งเกณฑ์ที่ตัดสินใจค่า IOC ถ้ามีค่า 0.50 ขึ้นไปนะคะ แสดงว่าเนื้อหาความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการที่จะวัด สามารถใช้ได้ แต่ถ้าค่า IOC นั้นต่ำกว่า 0.50 นะคะ ควรที่จะพิจารณาและปรับปรุงต่อไปค่ะ 2 นะคะ การหาค่าความเชื่อมั่นของแบบสังเกตพฤติกรรมการแยกประเภทขยะ โดยผู้สังเกต 2 คนนะคะทำการทดลองกับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 9 คน และก็หาค่าความสอดคล้องภายในในผู้สังเกตหรือเรียกว่า RAI นะคะ โดยสูตรดังต่อไปนี้เลยค่ะ 3 นะคะ การหาค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบัตของแบบประเมินความพึงพอใจ โดยใช้สูตรดังต่อไปนี้เลยค่ะ 4 นะคะ สถิติ Wilcoxon Test ใช้ในการทดสอบ สมมติฐานข้อมูลเรียงอันดับ หรือเป็นอันดับ คุณภาพของการสังเกตพฤติกรรมการแยกประเภทขยะของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสถิติพื้นฐานที่เราใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล
.05 หมายถึงพึงพอใจน้อยที่สุดค่ะ
ค่าเฉลี่ย 3 ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานหรือ SD ค่ะ ผลการวิจัย 1 นะคะ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach หน่วยหนูน้อยตาวิเศษจากการทดลองใช้กับแบบเดี่ยว1ต่อ1กับเด็กจำนวน 3 คน ผลปรากฏตามตารางที่ 1 และ 2 ดังนี้นะคะ ตารางที่ 1 ประสิทธิภาพ E1 E2 ของชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการนะคะ หน่วยหนูน้อยตาวิเศษจากการสังเกตพฤติกรรมครั้งที่ 1 นะคะ แบบเดี่ยว1ต่อ1โดยใช้เด็กจำนวน 3 คน จากตารางที่ 5.1 พบว่าค่าประสิทธิภาพ E1 E2 ของการสังเกตพฤติกรรมครั้งที่ 1 เป็นแบบเดี่ยว1ต่อ1โดยใช้เด็กจำนวน 3 คน ได้ผลคะแนนรวมของแบบสังเกตพฤติกรรมระหว่างการสังเกตเท่ากับ 39 คะแนน จากคะแนนเต็ม 54 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 72.22 และผลคะแนนรวมของแบบสังเกตพฤติกรรมหลังจากสังเกตเท่ากับ 54 คะแนน จากคะแนนเต็ม 54 คะแนน คิดเป็นร้อยละ100ดังนั้นผลประสิทธิภาพของการสังเกตครั้งที่ 1 เท่ากับ
2.22/100.00 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด 75.00 ต่อ 75.00 ค่ะ
2. ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะประกอบการจัดประสบการณ์แบบโครงการ การสังเกตพฤติกรรมครั้งที่ 2 แบบกลุ่มโดยใช้เด็กจำนวน 6 คน การสังเกตพฤติกรรมครั้งที่ 3 แบบภาคสนามจำนวน 20 คน ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ชุดกิจกรรมการแยกประเภทขยะก่อนและหลังของเด็กอนุบาลปีที่ 3 ปรากฏตามตารางที่ 7 5. ผลแบบประเมินความพึงพอใจของเด็ก ปรากฏผลตามตารางที่ 8 ภาพบรรยากาศในการทดลองวิจัย